ท่านใดที่ตกหล่มนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้ระบบนี้ให้ความแรงของรถของเรานั้นส่งกำลังมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งทีมงานสาวสวยที่ปรึกษาการขายจาก Isuzu King ยนต์สาขาสีดายืนรอเราอยู่ตรงนี้แล้ว ตัวเล็กตัวน้อยผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยเสียงปรบมือต้อนรับให้กับเซลแนนฮะ พี่แนนสวัสดีครับโอ้โหตัวเล็กตัวน้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหมคะ <laughs> ได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินชัดเจนฮะได้ยินเสียงพี่แนนชัดเจนพี่แนนขยับมาด้านหน้านิดหนึ่ง
โอเคค่ะ ค่ะ
ทักทาย say hello กับหนุ่มๆหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่สักนิดหนึ่งครับพี่แนน
ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเลย
อ่า โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนนอีซูซุคิงยนต์สาขาสีดานะคะ ที่ปรึกษาการขายรถเล็กค่ะ รถเป็นรถกระบะนะคะ จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อแล้วเออขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่า วันนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับในหัวข้อของการดูแล รถขับเคลื่อนสองล้อก็ดีไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
Highlander ด้านนี้หรือว่าจะเป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ
ค่ะ ค่ะ
อย่าง V-Cross คันนี้
ได้
อำถามนิดนึงดีกว่าว่าระบบการขับเคลื่อนอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
สองล้อกับสี่ล้อเอาไปตัวสี่ล้อก่อน
ได้
ข้อดีในการขับเคลื่อนของเขาสี่ล้อเนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่แนนจ๋า
อ่าข้อดีในการขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น สมมุติว่าเราอ่าในสภาพอากาศตอนนี้นะคะเนาะจะเป็นอ่าฝนตกถนนลื่นนะคะ
โอ้โห ใช่
อ่าในขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือจะเหมาะมากเลยค่ะเช่นอ่าจะมีระบบนะคะช่วย save ให้อ่าล้อรถของเรานะคะยึดเกาะกับถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วมันช่วยในเรื่องของการแบบปุ่มเพิ่มพลังอย่างงี้ขึ้นด้วยไหม
แล้วอย่าง ใช่ค่ะเพิ่มพลังเพิ่มเพิ่มมีเพิ่มพลังขึ้นด้วย และอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอ่าขับขับขับสี่ล้อขับสี่นะคะ
ครับ
เราไปอ่าเป็นถนนลูกรังถนนขรุขระหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะรถของเราก็สามารถมีพอ่ามีแรงดัน ช่วยขึ้นจากหลุมจากหล่อได้เลยค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ทันทีง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของการขับเคลื่อนสองล้อเอง
ค่ะ
และสี่ล้อเองอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
การดูแลบำรุงรักษาต่างๆหรือว่าขั้นตอนกระบวนการต่างๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาดูแลต่างกันไหมฮะระหว่างสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อกับขับเคลื่อนสองล้อพี่แนน
การดูแลนะคะดูแลเหมือนกันค่ะขับสองขับสี่ดูแลเหมือนกันเลยอย่างเช่นอ่าพวกน้ำมันเบรกอ่าน้ำมันเครื่อง
อืม
อ่าผ้าผ้าเบรกนะคะแล้วก็ยางก็จะดูแลเหมือนกันเหมือนรถปกติอ่าธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ
ก็คือดูแลปกติได้เลย
ดูแลเหมือนกันใช่ค่ะดูแลเหมือนกันได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลที่ตัวเคมีภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝน
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ระบบเบรกอะไรต่างๆก็คือว่าไม่ได้ยุ่งยากจากตัวระบบขับเคลื่อนสองล้อ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบพี่แนนก็คือดูแล
ดูแลได้
แนะนำให้ข้อมูลลูกค้าได้เต็มที่หมดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ได้
นะฮะ อ่ะอำถามหน่อยถ้าเราพูดถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับการขับเคลื่อนสี่ล้อและสองล้อเนี่ยหัวใจหลักๆของเขาเลยก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของ
ค่ะ
ตัวล้อเองแหละ
ใช่ค่ะล้อแล้วก็ยางใช่ค่ะใช่
ถูกต้องไหมฮะอืมตัวยางเองตัวล้อเขาเองเนี่ยเราจะต้องมีความจำเป็นขนาดไหนฮะสำหรับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเองก็ดีว่าเออเราจะต้องแบบเดินทางขนาดไหนใช้ระยะอะไรยังไงเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับพี่แนน
อืม ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะเราต้องดูดูที่ยางด้วยนะคะต้องมีความนุ่มนวลอ่าก็คือใช้ประมาณที่ยี่สิบปอนด์ไม่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าเราต้องดูว่าดูจากความนุ่มนวลแล้วก็ดูจากลักษณะการเราใช้บนถนนท้องถนนด้วยค่ะ
อืม อย่างแบบทั่วไปปกติอย่างเงี้ยนะครับอย่าง V-Cross ของเราเนี่ยส่วนมากกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้ามา
ค่ะ ค่ะ
จองรถกับพี่แนนใช้บริการ
ค่ะ
Isuzu King ยนต์สาขาซีดาของเราเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนครับพี่แนน
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าชาวไร่ค่ะไร่อ้อยไร่มันแล้วก็เป็นเป็นทำนาข้าวด้วยค่ะก็คือมีที่มีอ่าจำนวนหลายไร่
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบที่รถพร้อมลุยเข้าสวนเข้าร่องอ้อยนะคะร่องอ้อยร่องมันเวลาเราปลูกอ้อยนะคะ
อืม ครับ
บางอ่าบางบางเคสบางรายนะคะก็จะใช้รถบรรทุกอะตัวนี้ค่ะบรรทุกอ่าทางบ้านเราก็เรียกว่าดูกมัน <laughs> เรียกดูกมันเนาะก็คือใส่รถอะไรได้เลย
จ้า
แล้วก็วิ่งตามร่องอะค่ะแล้วก็จะเอารถอ่าเอาเอาดูกมันนะคะวางตามร่องแล้วก็จะมีอ่าคนปลูกก็เสียบเสียบปลูกต่างหากอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือสามารถลุยตามร่องมันร่องอ้อยได้เลย
ลูกค้าใช้ V-Cross เลยเหรอคะ
ใช้ใช้ V-Cross ค่ะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่านอกเหนือจากรถที่จะเป็นแบบอเนกประสงค์ในเรื่องราวของการขนทุก
มัน
ขนส่ง
ค่ะ
ยังเป็นรถที่ภายในรวมไปถึงการเดินทางสะดวกสบายมากๆถูกต้องไหมครับพี่แนน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อย่างข้อดีของ V-Cross ตัวเนี้ยนอกเหนือจากจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเองเนี่ยเขามีข้อดีอะไรบ้างสำหรับผู้ที่เข้าไปนั่งโดยสารหรือผู้นั่งขับขี่อ่ะพี่แนน
อ่าตัวนี้ใช่ไหมคะข้อดีก็จะอ่าเขาจะมีระบบระบบที่แบบว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่ารถคันนี้นะคะติดหลุมติดบ่อเนาะ
อืม
ตัวภายในตัวรถเขาจะมีระบบให้เราเลือกสองระบบก็จะเป็นอ่าระบบเป็นระบบ สอง เอช
อ่าครับ
สี่ สี่ เอช แล้วก็ สี่แอลใช่ค่ะจะเป็นระบบก็คือแต่ละระบบก็ใช้ต่างกันค่ะแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในลักษณะแบบไหน
สี่แอล อืม อ่า
รถติดโคลนรถติดมากติดน้อยก็คือใช้ใช้ระบบได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันดีกว่าครับว่าระบบต่างๆว่าแบบเอ้ยแบบไหนจะเหมาะกับใช้งานประเภทไหนหรือว่าจะไปจาก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สี่ เอช ไป สี่ แอล เนี่ยใช้งานประเภทพื้นผิวถนนแบบไหนไปแบบไหนหรือว่าเจออุปสรรคอะไร
ค่ะ ได้ อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่แนนเชิญฝั่งคนขับได้เลยครับแน่คุณผู้ชมตามเรามาด้านในได้เลยฮะตามมาเลยจ้าไม่ยอมมาอีกแล้วแม่ไม่ยอมมาอีกแล้วขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะฮะโอเคขยับขยายเคลื่อนย้ายนิดหนึ่งนี่
ได้ ได้ค่ะ
นี่คือรูปแบบนี่คือหน้าตาของภายในของ V-Cross ของเรา
ค่ะ
นะฮะเป็นที่เรียบร้อยก็จะสังเกตว่าจะมีความสวยงามระบบต่างๆก็คือครบถ้วนและอีกหนึ่งฟังก์ชันสุดพิเศษของ
ใช่ค่ะ
V-Cross สี่คูณสี่ Diff Lock นั่นก็คือระบบที่เป็น สี่คูณสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นตัว Diff Lock เพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะหน้าตาของการเข้าระบบต่างๆตรงนี้เข้ายังไงดูตรงไหนครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีเป็นเจ้าของแต่ไม่เคยสัมผัสไม่เคยใช้งานเลยพี่แนนจ๋า
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย แต่ตัวนี้นะคะสอง สอง เอช จะเป็นโหมดโหมดปกติ ก็คือลูกค้าอ่าขับรถได้ปกติตามท้องถนน
อืม
ก็คือปกติขับ ก็คือขับปกติของเราเหมือนรถธรรมดาทั่วไปนะคะอ่าถ้าเกิดว่าจาก
ครับ
สอง เอช มา สี่ เอช ก็จะเป็นใช้ความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
อืม
ระบบตัวนี้ก็อย่างเช่นอ่าทางขรุขระทางทางลื่น ทางอ่าทางเรียบหรือทางแห้งก็สามารถใช้ได้
ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือที่ใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างเช่นฝนตกอะค่ะ
อ่า
อ่าเราก็สามารถหมุนมาตัว สี่ เอช ตัวนี้ได้เลย
เรียกได้ว่าเป็นการแบบกระจายกำลัง
ใช่ค่ะเพื่อให้ล้อ
เพื่อให้การยึดเกาะ
อ่ายึดเกาะถนนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น
อื ม ถ้าสมมุติว่าเราขับไปแล้วก็ใช้ระยะเวลาความเร็วไปสักประมาณหนึ่ง
ค่ะ
อัตราการเร่งต่างๆเอยต่างๆเรามาเข้าระบบในส่วนของ สี่ เอช ก็จะช่วยกระจายกำลังยึดเกาะเวลาฝนตกถนนลื่นรถของคุณก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันตามมาไม่มีอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไม่มี ใช่ค่ะไม่มี
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบช่วย save ความปลอดภัยของผู้ขับขี่อย่างดีเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะไปต่อกันเลยดีกว่าหลายๆคน
ส่วนจาก สี่ สี่ เอช มา สี่ แอล นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างเช่น เราขับรถที่นั่นบอกว่าไปอ่าล่องอ้อยล่องมันนะคะจำได้เนาะ
จ้า
มันจะมีหลุมมีบ่อมีสิ่งกีดขวางก็คือ รถขับสองไม่สามารถไปต่อได้
อ่า
อ่า ก็คือตกหลุมตกอะไรนี่นะคะเนาะ ก็คือหมุนอ่ารถหยุด ตัวนี้คือไม่ได้วิ่งนะคะ รถต้องหยุดนิ่งค่ะ
ต้องนิ่งเลย
ต้องนิ่งอย่างเดียวใช่ค่ะแล้วก็ตั้งพวงมาลัยให้ตรง
อืม อืม
อ่าโอเค ถ้าตั้งพวงมาลัยให้ตรงเราก็กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ เราก็หมุน
ปึ๊บ
หมุนมาฝั่งนี้เลยเป็นสี่แอล
ไปที่สี่แอล
ใช่ค่ะ ลองหมุนให้ดูไหม
อืม ปึ๊บนี่ฮะปึ๊บ
อ่ะกดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุนจึ๊
อ่าคือตัวนี้เลย
อย่างนี้
แรงของล้อที่ติด สมมติว่าติดล้อหน้า แรงล้อหลังก็จะกระจายกำลังมาที่ล้อหน้า เพื่อดันรถเพิ่มพลังมากยิ่งขึ้น
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเขากระจายกำลังช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าล้อไหนเกิดปัญหาหรืออุปสรรคอยู่อย่างเช่นล้อหน้าอาจติดลม
ใช่ค่ะ
ล้อหลังเขาก็จะทำงานและกระจายกำลัง
กระจายกำลังทั้งสี่ล้อเลย
ปึ๊บ อ่า
ใช่ ค่ะ ใช่
โอ้โหนี่คือเป็นความอัจฉริยะของเขาแล้วก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าอุปสรรคในการติดลมเอ่ยเราไม่ต้องแบบนี้ละแซนเซาลงไปเข็นรถเซยังไม่มีแบบนี้จะไม่มีลงไปโยกรถสิเพราะรถเราตกหล่มอย่างนี้เราจะไม่มีถูกต้องไหมพี่แนนแค่ระบบนี้อย่างเดียวก็จะช่วยให้การขับเคลื่อนของรถของเรา
<laughs> ค่ะ
สี่คูณสี่ เดินหน้าไปต่อได้
ใช่ค่ะ
อุ๊ยดังนั้นลูกค้าของพี่แนนที่เป็นกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้เขาแบบพูดถึงระบบนี้ข้อดียังไงบ้างพี่แนนจ๋า
ลูกค้าก็โอเคนะคะ ลูกค้าก็ชอบ เพราะว่าก็คือ
อืม
มันเป็น V-Cross เครื่องสามพันด้วยมันก็คือเครื่องยนต์อะแรงอยู่แล้ว
แรงมาก
ใช่ค่ะทีนี้ลูกค้าก็ประทับใจในส่วนของตัวเนี้ยค่ะเวลาไปตามร่องอ้อยร่องมันก็คือไม่ต้องหารถลาก <laughs> หรือว่าดึงกันใช่ค่ะก็คือใช้ระบบตัวนี้ก็สามารถอันนี้ได้เลย
อ่า ง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งอย่างพี่แนนจ๋าหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วแหละอ๋อว่าเรามีสี่คูณสี่ด้วย แต่เผอิญก็คือไม่ได้เข้าอ้อยเข้าสวนเข้าไร่นาอะไรใดๆเลย น้อยเหลือเกินที่จะหยิบในส่วนของสี่คูณสี่มาใช้ ตัวนี้จะเกิดผลเสียยังไงบ้างต่อรถเราหรือระบบ
อืมค่ะก็คือถ้าไม่ได้ใช้จริงๆเลยสมมุตินะคะเนาะอย่างน้อยก็อยากให้ใช้สักยี่สิบอ่ายี่สิบกิโลเมตรต่อเดือน
ต่อเดือนนะ
ต่อเดือนค่ะต่อเดือน
ยี่สิบกิโลเมตรต่อเดือนอืม
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ใช้เลยชุดเฟืองท้ายมันจะเอ่อทำให้เกิดมีปัญหา
อืม
ใช่ค่ะก็คือถ้าไม่สแต่แต่แนะนำให้ใช้
อืม
<laughs> แนะนำให้ใช้เนาะเดี๋ยวระบบตัวนี้เฟืองท้ายจะมีปัญหาแล้วก็จะนำรถก็คือถ้ามีปัญหาก็จะเป็นนำรถมาเข้าศูนย์เข้าตรวจเช็คเลี้ยอาจจะมีค่าค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ใช่
อย่างที่พี่แนนได้บอกไปก็คือว่าจริงๆอ่ะสี่คูณสี่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบบว่าโอ้โหตอนติดหล่มอย่างเดียวหรืออะไรต่างๆอย่างเดียว
ค่ะ วิ่งก็ใช้ได้
ฝนตกมาแล้ว
ใช้ได
ตายแล้วถน้นจะลื่นไหมเนี่ยเอาพื้นเพิ่งแห้งไปเอาเดี๋ยวเปียกอีกอุ้ยตายแล้วอันตรายหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เราอาจจะหยิบเขาเข้ามาชบอ่าเข้ามาใช้บ้าง อาจจะ
ได้ค่ะ
กดไปที่ สี่ เอช ฟันเฟืองเราก็ยังได้ทำงานถูกต้องไหมพี่แนน
ใช่ใช่ค่ะก็แต่ว่าต้องใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
โอ้โห ถูกต้องนะครับผม
อืมใช่
อันนี้คือแบบข้อดีและก็รูปแบบของระบบ สี่คูณสี่ Diff Lock จากตัวนี้นั่นเอง คุณผู้ชมคลายข้อกระจ่างใสอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนว่าแบบเอ้ย ตัวขับเคลื่อนสองล้อเองเนี่ยมีประโยชน์ใช้งานมากมายแล้ว รวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ของ V-Cross มาพร้อมกับระบบ
ใช่ค่ะ
สี่คูณสี่ Diff Lock ตัวนี้ถือว่าแบบโอ้โหครบครันครบถ้วนอย่างมากเลยทีเดียว พี่แนนเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้
นะฮะหลายๆท่านเนี่ยอยากรู้แล้วแหละว่าอุ้ยเซลแนนน่ารักจังเลยอยากออกรถกับเซลแนนติดต่อติดตามได้ที่ไหนบ้างช่องทางไหนบ้างไปกันต่อเลยฮะ
โอ ได้ค่ะ ได้โอเคค่ะ
อันนี้เอาเอาคืนก่อนไหมครับ
อันนี้ก็หมุนครั้งแล้วก็
ตึ๊บ ตึ๊บพี่แนนมันหมุนแค่ปลายนิ้วอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า ไม่ใช่ค่ะหมุนแค่นิดเดียว
ปึ๊บ
แล้วก็ตัวนี้จะกดลงแค่นี้
ปึ๊บ แค่นั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะตายแล้วเดี๋ยวอ่ะอันนี้ก็คือขับขับกลับในระบบอันนี้เลยนะคะ หรือว่าเอาแบบนี้ เอาค่ะเอาพี่แนนรถเมล์ใกล้ที่สุดแต่ตรงนี้รอหรือขึ้นหน้าโชว์รูม
ประมาณ ห้าร้อยเมตรหรือว่าจะลงก็ได้
หน้าโชว์รูมมีไปโคราชเนาะพี่แนน
มีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> ค่ะ
ไปด้านหน้าเลยค่ะ
จ้ะ
ทำไมมีแต่คนจะทอดทิ้งอ่ะวันนี้อุตส่าห์ใส่ชุดแบบเหมือนพิมพ์ริพาย ตึดตึดตึดเฮ้เฮ้เฮ้ตึดตึดเฮ้เฮ้เฮ้ใกล้อีกแล้วคนเนี้ยอันตรายพี่แนนพี่แนนมานี่ค่ะคนในคนนั้นสร้างภาพเราอันตรายมากนะคะอ่ะพี่แนนจ๋าหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยตาลาเซลแนนน่ารักจังเลยอยากเป็นลูกค้าและ
<chuckles> ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ติดต่อออนไลน์ได้ยังไงบ้าง
ติดต่อออนไลน์นะคะ ก็จะมีเป็นเพจของแนนนะคะแนนอีซูซุคิงยนต์สาขาสีดาค่ะ ก็เป็นถ้าเป็นเบอร์โทรแนนนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า สาม เก้า ห้า เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถบันทึกแล้วก็ไลน์ก็จะเด้งได้เลยค่ะ
มาเลย
สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์ได้ค่ะ
กระซิบให้นิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รถของเราครบพร้อมจบได้แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ก็เป็นขับเคลื่อน สองล้อ
สองล้อ ค่ะ
อันนี้ก็คือจองปุ๊บ เจอเลยรับเดี๋ยวมีรถให้อย่างแน่นอน
มีค่ะ
แน่เห็นไหมคุณผู้ชมอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าข้อดีข้อต่างๆเนี่ยในเรื่องราวเกี่ยวกับการขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อแล้วก็สองล้อเนี่ยการดูแลให้พี่แนนเน้นย้ำอีกรอบนึงดีกว่า เขาดูแลยุ่งยากไหมพี่แนน
อ่าไม่ไม่ยุ่งยากค่ะก็ดูแลเหมือนกันพวกอ่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองก็อ่าของเฟืองท้ายแล้วก็ยางนะคะก็ดูแลเหมือนกันขับสองขับสี่ดูแลเหมือนกันค่ะ
อืม
การเข้าตรวจเช็คระยะเข้าศูนย์บริการก็เข้าตรวจเช็คเหมือนกันค่ะใช่ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดขัดแบบสงสัยก็คือ
อืม
เข้ามาศูนย์บริการก่อนได้หรือว่าจะนัดหมายล่วงหน้าได้นะคะหนึ่งวัน
ครับผม
แจ้งผ่านแนนก็ได้หรือว่าจะโทรเข้าที่ศูนย์ก่อนก็ได้
มาดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอีซูซุคิงยนต์สาขาสีดาของเราเนาะพี่แนนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครบพร้อมในเรื่องของการบริการจบในเรื่องของที่ปรึกษาวันนี้ลูกค้าก็แน่นโชว์รูมเลยอ่ะแบบโอ้โห
ค่ะ วันนี้ลูกค้าก็ <chuckles>
ทั้งศูนย์บริการทั้งโชว์รูมเต็มที่มากอันนี้เราดึงตัวพี่แนนมานะฮะแป๊บเดียวเพื่อที่จะไลฟ์แล้วก็ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับในเรื่องราวของรถขับเคลื่อนสี่ล้อและรถขับเคลื่อนสองล้อในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ความสุขในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Isuzu King ยนต์สาขาสีดาไม่ยอมหมดไปเพียงเท่านี้เพราะว่า
ค่ะ
โทรทัศน์สมาร์ททีวีที่เราเตรียมไว้อยู่ด้านนู้นพี่แนนเราจะเอาไปมอบให้กับน้องๆในโรงเรียน
ศูนย์เด็กเล็กค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวซึ่งในวันนี้ เราจะไปที่ศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมครับพี่แนน
ใช่ค่ะไปที่ศูนย์เด็กเล็ก
ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าน้องๆเนี่ย จะได้แบบดูว่าเอ้ย มีอะไรที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะมี
ท่องโลกอินเทอร์เน็ตท่องโลกออนไลน์ได้นะฮะก็ฝากให้กำลังใจให้กันด้วยแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับกิจกรรมดีๆในวันนี้ที่เรานั้นได้ร่วมส่งเสริมและก็สร้างชุมชนกับ
สาระน่ารู้อ่าใช่ค่ะ
Isuzu King ยนต์วันนี้ Isuzu King ยนต์สาขาสีดาจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบุญกันเพื่อส่งกำลัง ให้สี่โมงเย็นในวันนี้
ค่ะ
เราจะได้กรี๊ดไปพร้อมๆกัน อะไรฮะอะไรฮะ อะไรฮะ คุณผู้ชมดิฉันมีปัญหากับช่างภาพอีกแล้วค่ะนะ
<chuckles>
เนาะพี่แนนเนาะนะฮะเราก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพบกันกับกิจกรรมในไลฟ์สดต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจจาก
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
Isuzu King ยนต์และคุณผู้ชมจาก Isuzu King ยนต์สาขาสีดาที่เป็นลูกค้าที่น่ารักของพี่แนนด้วยขอบคุณพี่แนนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เวอร์พี่แนนเดินตามพี่แนนเวอร์
บุ้ย
เวอร์เวอร์พี่แนนเดินเร็วพี่แนนเดิน
ค่ะเดินเดิน
เวอร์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 เฮ้เวอร์เวอร์พี่แนนตามพี่แนนเท้าเอวด้วยพี่แนน
อ่ะ
พี่แนน
โอเคโอเค
<laughs>